สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพค่ะ วันนี้มาดามเมืองโพก็มาอยู่ที่นี่เลยนะคะห้วยหินสะแนนค่ะตำบลโพธิประสานอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะคะ ที่นี่เคยรุ่งเรืองมาก่อนค่ะ มีผู้คนมากมายมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ตอนนั้นนะคะ ประมาณหลายปีที่ผ่านมานะคะ ที่นี่ทำเกี่ยวกับแพนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ ปิดตัวไปประมาณเกือบ5 ปีแล้วค่ะ น่าจะประมาณนั้นนะคะ จากผู้คนที่เยอะแยะมากมายที่นี่ แต่สุดท้ายเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีการทำใหม่หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามาอยู่ค่ะ สภาพก็อย่างที่เห็นนะคะ ร้างค่ะ จากที่เคยรุ่งเรืองค่ะ ก็มีแต่ความเงียบเหงานะคะ เข้ามาทำไมไม่ทราบนะคะ มามีเจอเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะโอ้หรือว่าเขาจะมาพัฒนาที่นี่เนาะไม่แน่ใจนะคะ ที่นี่ร้างมานานเด้อค่ะ สถานอันนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ องค์กรบริหารส่วนตำบลโพธิประสานโอ้เขามาทำไมก็ไม่ทราบนะคะ เนี่ยค่ะ อยากถามเขาอยู่ จุดต่อเติมเอาไปตาดูหน่อยครับไปตาดูหน่อยมาปรับปรุงบ่โอ้โอ้มาเจอฟุกเจอเจ้าที่พอดีไหมเขาน่าจะมาปรับปรุงค่ะ ถามเขาอยู่ที่เขาบ่ตอบบ่ดามก็จักสิถามว่าจังใดเนาะอันนี้คืออู้มันเป็นแผ่นไม้อัดนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแต่ก่อนนะคะนี่ แต่ก่อนจะมีถ้าช่วงสงกรานต์จะมีคนมาท่องเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ ช่วงสงกรานต์ แต่หลังๆนี้คือก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เนี่ย มีเจ้าหน้าที่มาเต็มเลย มาเซอร์ไพรส์มากเลยวันนี้ จากที่ร้างมานานนะคะ หมู่บ้านของพ่อตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ อันนี้จะเป็น ที่พักนะคะ แต่ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวของ ไทโซ่ของเรานะคะ มาเซอร์ไพรส์ค่ะ บ้านก็ยังสวยอยู่ค่ะ บ้านก็ยังสวยนะคะ โอ้ ประตูเปิดไม่ได้ มีที่ก่อไฟด้วยค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ ไม่มีอะไรมีแต่บ้านค่ะ นี่เป็นรั้วรอบขอบชิดตอนนั้นนะ ตรงนี้ก็มีโครงการมาลงเยอะอยู่นะช่วงหนึ่งค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่ แต่ก่อนเขามีแพนะคะ แพบริการนะคะ มีแพบริการค่ะ ก็ ถ้าผู้ใดมาขึ้นแพก็จะขึ้นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะน้ำก็ไม่มีนะคะ ช่วงสงกรานต์นี่ปีนี้หายไปเลยค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ ทางก็บ่อยากเว้าน้ำเฮาไหม ขึ้นตรงใดเนาะนี่ โอ้รถแล่นไปค่ะ ไปแล้วค่ะรถเจ้าหน้าที่นะคะ สิถามเขาคือบ่อยากเว้านำเฮานี่ก็เลย ไม่ถามดีกว่านะคะ เนี่ยไปแล้วค่ะ เราก็ไม่กล้าสอบถามข้อมูลเขามากมายเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าเราละลาไปลวงค่ะ นี่ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ ก่อนนั้นคือนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยค่ะ จอดรถเต็มหมดเลยค่ะตอนนั้นนะ แล้วก็เขาจะล่องแพกันนะคะ ช่วงสงกรานต์ค่ะ น้ำน้อยแต่แล้วก็ล่องแพค่ะ แล้วก็จะมี ซุ้มอยู่ค่ะ ซุ้มหนึ่งซุ้มหนึ่งก็ ไม่ได้ใจราคาเท่าไหร่นะคะ เอาเจ้านก แล้วก็จะมีซุ้มบริการนะคะ แล้วก็ซุ้มเป็นเตียงนะคะเนาะ เป็นเตียงแล้วก็ อาจจะมีผู้คนมาขายของเต็มไปหมดเลยค่ะ แถวเนี้ย แถวฝั่งโน้นนะคะ แถวข้างหน้านี้ แล้วก็ตามซุ้มเนี้ยค่ะ ก็จะมีคนมาขายของเต็มหมดเลยค่ะ ตอนนั้นค่ะ เพราะตอนนั้นคือความเจริญ ความที่ ยังใหม่อยู่แล้วก็ผู้คนก็ ทยอยเข้ามาจาก ทั่วทิศแล้วคือ หลายหมู่บ้านเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ตรงนี้นะคะตอนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ ไม่มีค่ะร้างลาไปค่ะ จะลงฝั่งไหนดีเนอกพ้นทางลงก็ได้ ขึ้นได้ลงได้ไหมเนี้ย ก็ค่อยๆลงนะคะ เพราะอันทางมันน้อยค่ะ อันนี้มันเล็กค่ะ ตกมานี่แย่เหมือนกันเด้อนี่นะ มีแต่ขวดแก้วค่ะ มีแต่ขวดแก้วสงสัยจะเป็นวัยรุ่นนั่นแหละที่เขามาเล่นมาหยังอยู่ตรงนี้ค่ะ ดูค่ะเศษแก้วเต็มเลย ตรงนี้ก็ผุพังนะคะ ผุพังนี่สาเหตุอ่ะ น่าจะมาจากวัยรุ่นนะคะ เนาะอาจจะเล่นกันหรือยังกันนี่ประมาณนี้นะคะ กระจกข้างหลังแตกหมดเลยนะคะนั่นนะ นะคะ จากที่เคยรุ่งเรืองนะคะ กาลเวลาก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นร้านค้าตอนนั้นนะคะ จุดติดต่อแพนะคะเพราะว่ามีแพบริการนะคะ เหลือแต่ความว่างเปล่าค่ะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมราชปรารถนา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้มาดามเมืองโพธิ์เพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ